จิตใจของแต่ละคนนะเพราะว่าคนปัจจุบันเนี่ย มันยากนะใจยากอย่างถึงนะเพราะว่าทุกวันนี้นับวันสังคมมันดูเสื่อมลงมันบอกไม่ถูกอะนะ ความรู้สึกกับสังคมมันรู้สึกว่าสังคมมันเริ่มเสื่อมลงเสื่อมลงมันบอกไม่ถูกอารมณ์อะนะ มันเหมือนกับว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยมีความสัมมาคารวะ นะ มันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับ อะไรวิชาสังคมหายไปหรือวิชาพุทธศาสนามันหายไปก็ไม่รู้ เราเรียนแต่ในตำรามั่งการปฏิบัติจริงก็คงไม่อะนะ อย่างที่เล่าให้ฟังอะว่าภัยเศรษฐกิจกำลังมาตอนนี้จีนก็อะไรนะโนโนโวไวรัสอะไรกำลังกำลังกระจายอยู่นะ นะ มันมันเหมือนกับว่ามันเป็นเอาเขาบอกว่ามันเป็นทางทางเกี่ยวกับทางอะไรนะทางหลอดอาหารหรืออะไรเงี้ย เกี่ยวกับพวกกระเพาะระบบทางเดินอาหารทั้งหลายโลกเนี่ยนะ ระมัดระวังกันด้วยนะเจ้าทั้งหลาย บอกแล้ว
สรุปเป็นยังไงอ่ะ
มันมันไม่รู้เนี่ยเขาบอกว่ามันมันรุนแรงมันระบาดอะขนาดจีนตอนนี้สั่งประกาศปิดโรงเรียน
แล้วมันจะอ้วกมันจะปวดท้องหรือมันจะเป็นอาการยังไงยังไง
อาจารย์โอเปิดดูได้เลย นะมีทั่วไปให้ชมนะเข้ามาแล้วก็จัดของขวัญแล้วก็ตั้งคำถามกันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะมีเวลาให้สวดมนต์กันเอาไว้ ไม่มีใครช่วยเราได้หรอก นะมีแต่บารมีพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยมหาสาวกเอารูปมาตั้ง นึกถึงท่านเอาไว้นะถือว่าเป็น อะไรพุทธานุสติกรรมฐานรูปเนี่ย เปรียบเหมือนองค์แทนนะมีหน้าที่เกี่ยวกับอะไรไหมรักษากำลังใจจิตใจ ไม่ให้เสื่อมสลาย ให้ชีวิตมันมีความสุขความเจริญนะรูปเนี่ยนะรูปพระเนี่ย ใครเขาจะบอกว่ารูปพระพุทธเจ้าเป็นยังไงก็ช่างก็มีคนบอกกับผมว่าเราก็ไม่เคยมีรูปพระพุทธเจ้ากันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอใครว่าเราไม่มีเรามีสิแต่คุณมองไม่เห็นเอง บางคนก็บอกไงใจบอดใจบอดก็หมายถึงว่าเห็นรูปพระพุทธเจ้าก็มองไม่เป็นพระพุทธเจ้า ใจบอดเขาเรียกคนใจบอดส่วนคนคนคนตาบอดกับใจบอด ถ้าใจไม่บอดไม่ว่าจะมีรูปหรือไม่มีก็ต้องนึกถึงได้ อันนี้เรื่องจริงไหม นะแค่เพียงรูปเอามาตั้งเนี่ยเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วบางคนเขาไม่นึกถึงไงเขาว่าใจบอดเขาเรียกว่าใจบอด คือเน้นเน้นไอ้ภาคปฏิบัติแต่ภาคปฏิบัติเก่งจริงหรือเปล่าล่ะถ้าเข้ากรรมฐานได้ก็ก็ยอมรับเก่งจริงแต่ถ้าเข้ากรรมฐานฌานสี่ฌานแปดไม่ได้นิพพานหนึ่งไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร อารมณ์พระโสดาบันยังไม่รู้กฎก็ไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ยเรื่องจริง อารมณ์พระโสดาบันมีมีกฎอยู่ห้าอย่างเป็นกฎตายตัวที่ตั้งแต่แรกเลยอารมณ์พระโสดาบันไม่ว่าจะเป็นโกลังโกละเอกวิชีก็ตามนะนะมันมีมันมีสามประเภท นะแต่คนส่วนใหญ่เขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจนั้นน่าจะเป็นเรื่องของวาสนานะ สัมปติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหา